การเมืองนะครับวันนี้มีความเคลื่อนไหวตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยหลายด้านนะครับทั้งในสภาและก็นอกสภาในสภาคือการประชุมวันแรกนะครับของการประชุมสภาสมัยวิสามัญวันนี้และวันพรุ่งนี้รวมแล้ว ยี่สิบห้า ชั่วโมงด้วยกันเพื่อร่วมกันหาทางออกสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับมีการประชุมตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ติดตามบรรยากาศกันส่วนนอกสภานะครับก็มีหลายกลุ่มมีหลายก้อนมีหลายความเคลื่อนไหวทั้งกลุ่มผู้ที่มาปกป้องสถาบันหรือว่าสปปสนะครับก็มีการปักหลักค้างคืนกันที่หน้าสภาตั้งแต่เมื่อวานนี้จนกระทั่งเช้าวันนี้เพื่อยื่นหนังสือให้กับทางด้านของประธานสภานะฮะก็มีความเคลื่อนไหวอยู่เหมือนกันขณะที่อีกจุดหนึ่งที่วันนี้เป็นจุดสำคัญและเป็นที่จับตาของหลายฝ่ายนะครับก็คือที่สถานทูตเยอรมันหลักๆคือช่วงเย็นวันนี้คณะราษฎรหกสิบสามนัดหมายรวมตัวกันที่บริเวณแยกสามย่านแล้วก็จะมุ่งหน้าเดินขบวนไปที่สถานทูตเยอรมันนะครับ ขณะเดียวกันเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็มีอีกคณะมีอีกกลุ่มที่มีความเคลื่อนไหวที่บริเวณสถานทูตเยอรมันเช่นกันนะครับก็มีความเคลื่อนไหวของนายนิติธรล้ำเหลือไปยื่นหนังสือเพื่อชี้แจงถึงสถานการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นอยู่ในบ้านเราอยู่ในประเทศไทยให้ทางสถานทูตได้รับทราบซึ่งเดี๋ยวเราจะไปติดตามความเคลื่อนไหวที่นั่นด้วยนะครับว่าสถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เริ่มต้นกันที่การประชุมสภานะครับการประชุมสภาวันนี้เป็นการประชุมของ สี่ฝ่ายเพื่อร่วมกันหาแนวทางแล้วก็หาทางออกสำหรับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในบ้านเราตอนนี้เริ่มประชุมมาตั้งแต่ช่วงเช้า เก้าโมงครึ่งเปิดประชุมสภาก็มีการลุกขึ้นอภิปรายของหลายฝ่ายนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศกันนะครับกับผู้สื่อข่าวของเราเพราะว่าติดตามสถานการณ์อยู่ที่นั่นคุณธิติยาเกตการผู้สื่อข่าวโมโนทเวนตี้ไนน์ครับรายงานจากรัฐสภาเชิญครับ
การประชุมรัฐสภา หาทางออกร่วมกันสี่ฝ่ายนะคะได้เริ่มต้นขึ้นแล้ววันนี้เป็นวันแรกค่ะโดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะขึ้นพูดอภิปรายเป็นคนแรกนะคะโดยระบุว่าพร้อมที่จะรับฟังความเห็นของทุกฝ่ายและจะทำเพื่อชาติบ้านเมืองค่ะ การประชุมรัฐสภาเริ่มต้นขึ้นในเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีในชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาแจ้งเปิดการประชุมเพื่อรับฟังความเห็นจากสมาชิกในสามญัตติคือ หนึ่ง สถานการณ์ที่สืบเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และการนัดหมายการชุมนุมทางการเมืองในหลายพื้นที่ที่กลายเป็นข้อกังวลของฝ่ายสาธารณสุขและส่งผลต่อความเชื่อมั่นด้านการท่องเที่ยวสอง เหตุการณ์การชุมนุมในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่นำมาซึ่งการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในกรุงเทพและ สาม คณะรัฐมนตรีอ้างอิงเหตุขอคืนพื้นที่การชุมนุมบริเวณสี่แยกปทุมวันเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา นายวิรัต รัตนเศรษฐ์ประธานวิปรัฐบาลได้แจ้งกรอบเวลาการอภิปรายว่าจะใช้เวลา สอง วันรวม ยี่สิบห้า ชั่วโมงซึ่งคณะรัฐมนตรีมีเวลาตอบและชี้แจง ห้า ชั่วโมงฝ่ายค้านมีเวลา แปด ชั่วโมงฝ่ายรัฐบาลมีเวลา ห้า ชั่วโมงและสมาชิกวุฒิสภามีเวลา ห้า ชั่วโมง นายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาระบุว่าการอภิปรายทั่วไปขอให้สมาชิกปฏิบัติตามกฎข้อบังคับต้องไม่พูดวนเวียนซ้ำซากกับผู้อื่นห้ามนำเอกสารหรือวัตถุใด รวมทั้งไม่แสดงกิริยาไม่สุภาพและห้ามกล่าวถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ ในการอภิปรายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีขึ้นอภิปรายเป็นคนแรกโดยได้กล่าวถึงข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมเช่นการขอให้ปล่อยตัวผู้ที่ถูกจับกุมการยกเลิกพรกฉุกเฉินซึ่งยอมรับว่าบางแห่งมีปัญหาและไม่อยากให้เกิดการจราจลแม้จะมีปัญหาแบบไหนแต่เชื่อว่าทุกคนรักชาติบ้านเมืองและหวังจะใช้เวลาทั้งสองวันในการหารือและรวบรวมทางออกของประเทศไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
สิ่งที่ผมมั่นใจว่าที่ผมมั่นใจในวันนี้ก็คือคนไทยทุกคน ไม่ว่าเราจะมีมุมมองด้าน การเมืองอย่างไร แบบไหน แต่ทุกคนผมเชื่อมั่นว่าทุกคนยังคงรักชาติ รักวัฒนธรรม รักรากเหง้าและคุณค่าของความเป็นไทย แต่เดียวกันเราก็รู้ว่าเราต้องการอนาคตที่ดีสำหรับประชาชนและประเทศสองเรื่องนี้ เราก็พยายามดำเนินการอยู่มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เรื่อง รักในรากเหง้าของความเป็นไทย เรื่องความต้องการอนาคตที่ดีสำหรับลูกหลานเยาวชนไทย รัฐบาลก็พยายามทำอย่างเต็มที่นะครับ เป็นสองเรื่องที่น่าจะเดินไปด้วยกันได้ เราต้องหาทางแก้ไขที่นำพาประเทศไปสู่อนาคตที่ดีขึ้น นะครับ อย่างมีหลักการมีเหตุผล นะครับ มีความ ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างต้องต้องเป็นไปตามกฎหมายทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม
ด้านนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่และหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอภิปรายว่าญัตติของรัฐบาลในการประชุมรัฐสภาเป็นญัตติที่ไม่สร้างสรรค์และมีแนวโน้มที่จะสร้างความแตกแยกร้าวฉานในสังคมไทยและซ้ำเติมให้เหตุการณ์บานปลายโดยได้เสนอให้พิจารณาและหาข้อสรุปสี่ข้อด้วยกันคือการพิจารณาข้อเสนอของผู้ชุมนุมเร่งแก้ไขรัฐธรรมนูญเร่งปลดเงื่อนไขที่เป็นมูลเหตุของวิกฤตและนายกรัฐมนตรีต้องลาออกค่ะไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของนายสมพงษ์ค่ะ
เพื่อให้การขจัดปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งสิ้นทั้งมวลนี้ และถือเป็นการแสดงออกต่อการรับผิดชอบ กับเหตุการณ์ที่คุกรุ่นเป็นอยู่ในขณะนี้ เพื่อจะให้คลี่คลายและจบลงในทันที ท่านนายกรัฐมนตรีท่านคืออุปสรรคสำคัญ และเป็นภาระของประเทศ ท่านลาออกเถอะครับ ท่านลาออกเถอะครับทุกอย่าง จะจบลงด้วยดี
นอกจากนี้ก็ยังมีผู้อภิปรายอีกหลายคนที่อภิปรายในสามญัตติที่น่าสนใจในช่วงที่ผ่านมานะคะอาทินายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทและนายไพบูลย์นิติตะวันค่ะ ขณะที่บรรยากาศบริเวณหน้ารัฐสภานายสุวิทย์ทองประเสริฐหรืออดีตพระพุทธอิสระได้เป็นตัวแทนกลุ่มเครือข่ายประชาชนปกป้องสถาบันได้ยื่นหนังสือคัดค้านการยื่นญัตติเพื่อตั้งคณะกรรมาธิการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรโดยมีนายสมบูรณ์อุทัยเวียนกุลเลขานุการประธานสภาผู้แทนราษฎรและนายแทนคุณจิตอิสระเลขานุการคณะทำงานประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นตัวแทนมารับมอบหนังสือค่ะ ขณะนี้นะคะการอภิปรายยังคงดำเนินต่อไปค่ะซึ่งวันนี้คาดว่าจะสิ้นสุดในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีและในวันพรุ่งนี้ค่ะจะมีการเริ่มต้นอภิปรายอีกครั้งในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณธิติยาเกตการนะครับผู้สื่อข่าว Mono Twenty Nine นะครับรายงานจากรัฐสภา ซึ่งก็ต้องจับตาแล้วก็ติดตามไม่รู้ละว่าท้ายที่สุดแล้ว ยี่สิบห้า ชั่วโมง ตลอดทั้ง สอง วันผลลัพธ์ที่ออกมา แนวทางและการร่วมกันหาทางออกจะเป็นอย่างไร แต่ว่าเชื่อว่าหลายคนก็คาดหวังว่า สอง วันนี้จะได้ประโยชน์สูงสุดจากการเปิดประชุมสมัยวิสามัญนะครับแต่ต้องยอมรับว่าด้านหนึ่งก็มีความคิดความเห็นที่แตกต่างกันไปมองการประชุมสภาในช่วงสองวันนี้แตกต่างกันไปหลากหลายความคิดความเห็นนะครับวันนี้เรารวบรวมความคิดความเห็นมาให้ได้ติดตามกันแต่ละคนแต่ละท่านมองเรื่องนี้อย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
แม้จะมีการประชุมเพื่อเตรียมการใช้กำลังเข้ามาเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยภายในรัฐสภาในระหว่างเปิดประชุมสมัยวิสามัญ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ แต่นายชวนหลีกภัยประธานสภาสั่งให้ยกเลิกแผนปฏิบัติการเพราะไม่อยากให้รัฐสภาเป็นพื้นที่ควบคุมเพียงแต่ขอให้ยกระดับการรักษาความปลอดภัยให้มากขึ้นกว่าเดิมในระดับหนึ่งเท่านั้นนายแพทย์สุกิจอัตโธปกรณ์ที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรย้ำถึงการเปิดประชุมสภาเพื่อระดมหาทางออกให้กับประเทศถือเป็นความตั้งใจของประธานรัฐสภาและสมาชิกในฐานะตัวแทนของประชาชนจึงเชื่อว่าจะช่วยกันหาทางออกให้กับบ้านเมืองได้ตามการคาดหวังของประชาชนพรรคประชาธิปัตย์มีการประชุมสสของพรรคเช่นเดียวกันกับพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆเตรียมความพร้อมอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหกห้า เพื่อเสนอความเห็นเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินต่อคณะรัฐมนตรีกรณีสถานการณ์การเมืองและการชุมนุมที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ส่วนนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คาดหวังว่าการเปิดประชุมสภาในครั้งนี้จะนำไปสู่การตั้งคณะกรรมาธิการศึกษาพร้อมย้ำถึงสมาชิกรัฐสภาต่อการแสดงความเห็นอย่างสร้างสรรค์เพื่อร่วมหาทางออกต่อสถานการณ์ความขัดแย้งและยืนยันไม่คิดที่จะถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้านนายสุทินคลังแสงประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือวิปฝ่ายค้านมองว่ายติสามข้อของนายกรัฐมนตรีที่จะนำมาอภิปรายไม่เป็นประโยชน์กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและอาจทำให้เกิดปัญหาของสมาชิกในสภา พร้อมกับมองว่าจะทำให้สังคมผิดหวังกับการอภิปรายในครั้งนี้ด้วย สุดท้ายอาจไม่นำไปสู่การหาทางออกให้กับประเทศได้ ส่วนนายแพทย์ระวีมาชมดล หัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ เสนอให้รัฐสภาร่วมกันพิจารณาหาทางออกต่อปัญหาความขัดแย้ง ก่อนทำประชามติถามคนไทยจะให้แก้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือไม่ อย่างไรก็ตามต้องยอมรับว่าสามเรื่องที่ครม.เสนอไว้ไม่ได้สอดคล้องกับข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุม และไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับพรรคการเมืองฝ่ายค้านจึงเป็นคำถามถึงผลลัพธ์ในการหาทางออกร่วมกันจะเกิดขึ้นได้หรือไม่
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปติดตามอีกจุดหนึ่งที่มีความเคลื่อนไหวก็คือที่สถานเอกอัครราชทูตเยอรมันประจำประเทศไทยนะครับที่ถนนสาทรเพราะว่าวันนี้มีความเคลื่อนไหวตั้งแต่ช่วงบ่ายสองโมงที่ผ่านมาก็มีการรวมตัวกันของมวลชนที่นำโดยนายนิติธรล้ำเหลือนะครับไปยื่นเอกสารหนังสือเพื่อชี้แจงถึงสถานการณ์ทางการเมืองแล้วก็รวมไปถึงจับตาช่วงเย็นวันนี้ด้วยของกลุ่มคณะราษฎรหกสามที่จะเดินทางไปที่นั่นเดี๋ยวเราไปติดตามความเคลื่อนไหวนะครับกับคุณพิมพัทราจันหอมผู้สื่อข่าวโมโนทเวนตี้ไนน์ของเราตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับคุณพิมพัทราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณนนทกิจคะ
ครับบรรยากาศตอนนี้ที่นั่นเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ ค่ะตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดเนี่ยเริ่มมีตำรวจควบคุมฝูงชนนะคะจากกอง บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนประมาณ สี่ถึงห้า คันรถเริ่มที่จะเข้ามา ดูแลความเรียบร้อยบริเวณหน้าสถานทูตเยอรมนีแล้วค่ะ
ครับ การการ
ส่วนก่อนหน้านี้นะคะ
ครับเชิญครับเชิญครับ
ทางนายนิติธรล้ำเหลือหรือว่าทนายนกเขาเนี่ยพร้อมกลุ่มมวลชนที่เรียกตัวเองว่าประชาชนคนไทย เดินทางมาที่บริเวณหน้าสถานทูตสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมันเยอรมนีประจำประเทศไทยนะคะที่บริเวณถนนสาทรใต้ซึ่งได้มีการนัดหมายก่อนหน้านี้ว่าจะเดินทางมาถึงที่นี่เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาจากนั้นก็จะยื่นหนังสือนะคะกับเอกอัครราชทูต ซึ่งก็มีมวลชนที่สวมเสื้อสีเหลืองนะคะทยอยเดินทางมาให้กำลังใจ เอ่อแล้วก็มีรถเครื่องเสียงนะคะมาพร้อมกับทนายนกเขาด้วย เมื่อถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาทนายนกเขาพร้อมกับนายพิชิตชัยมงคลก็ได้เข้าไปเป็นตัวแทนมวลชนเพื่อยื่นหนังสือที่จะชี้แจงกับสถานทูตนะคะโดยระบุว่าเป็นการชี้แจงเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองของไทยและก็ความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อที่จะให้รัฐบาลเยอรมนีได้เข้าใจข้อมูลแล้วก็ข้อเท็จจริงที่ถูกต้องค่ะ เมื่อภายหลังที่ยื่นหนังสือเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้เวลาแค่ประมาณ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะนายพิชิตชัยมงคลก็ได้ออกมาชี้แจงถึงการเข้าพบ ตัว กับเอกอัครราชทูตสาธาสหพันธรัฐสาธารณรัฐเยอรมนีโดยระบุว่าการยื่นหนังสือในครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากความกังวลข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมบางกลุ่มที่มีการพาดพิงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งนายพิชิตก็บอกว่าท่านเอกอัครราชทูตก็ รับปากว่าจะนำหนังสือที่ยื่นนี้นะคะต่อไปยังรัฐบาลเยอรมันเพื่อที่จะเป็นการแสดงให้เห็นว่าประชาชนคนไทยเนี่ยมีข้อเรียกร้องไปถึง รัฐบาลเยอรมันให้เคารพสิทธิทางการเมืองของไทย นอกจากนี้นะคะทนายนกเขาก็ยังระบุว่าการยื่นหนังสือในครั้งนี้เนี่ยต้องการให้สถานทูตเยอรมันได้พิจารณาข้อมูลจากทุกฝ่ายอย่างครบถ้วน นะคะแล้วก็ยืนยันว่าการที่เดินทางมายื่นหนังสือในครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่การชุมนุมแต่อย่างใดเป็นเพื่อเป็นเพียงแค่ การยื่นหนังสือข้อเท็จจริงข้อมูลที่ครบด้านให้กับทางสถานทูต ทางประเทศเยอรมันได้รับรู้ข้อเท็จจริงนะคะ แล้วก็จากนั้นไม่นานเมื่อการยื่นหนังสือเสร็จสิ้น
ตอนนี้ยุติ
ทนายนกเขาก็ได้ลงมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะว่า อยากให้รัฐบาลเยอรมันเนี่ยได้รับฟังข้อมูลอย่างครบถ้วนของทุกฝ่าย
ครับครับครับ
นะคะว่า การที่กลุ่มผู้ชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรแล้วก็กลุ่มประชาชนปลดแอกเนี่ยมีความพยายามที่จะ
อ่าคุณ คุณพิมพ์ได้ยินผมไหมฮะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินตอนนี้ยุติการชุมนุมไปแล้วถูกไหมฮะ
ค่ะตอนนี้ทางกลุ่มของประชาชนคนไทยได้ สลายตัวออกไปแล้วค่ะณตอนนี้ก็คือล่าสุดตำรวจได้เข้ามา
ครับอ่าอ่าโอเค ครับ
ควบคุมพื้นที่บริเวณด้านหน้าสถานทูตแล้วก็ได้มีการนำรั้วมาล้อมเอาไว้แล้วค่ะ
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวติดตามกันต่อขอบคุณคุณพิมพ์ก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวติดตามสถานการณ์กันต่ออีกครั้งหนึ่งคือช่วงเย็นวันนี้นะฮะที่ที่จะมีการรวมตัวกันของคณะราษฎร
ค่ะ ค่ะ
หกสิบสาม ที่แยกสามย่านแล้วก็จะมุ่งหน้าไปที่สถานทูตเยอรมันก็คือช่วงเย็นวันนี้เดี๋ยวจับตาสถานการณ์หลังจากนี้เป็นอย่างไรรวมไปถึงในสภาด้วยเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวติดตามไปจนถึงช่วงค่ำว่าจะมีความเคลื่อนไหวมากน้อยแค่ไหนนี่เป็นทั้งหมดของเจาะข่าวเด็ดประจำวันนี้วันนี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ